อนนาณาจักรสงการตอบชัดแมทพูรณีอย่างเป็นสปัยบนันซ้าหรือไม่ช่วงนี้ต้องบอกว่าต่างคนต่างเหนื่อยค่ะสงการตอบชัดๆสัมพันธ์สถานะกับล่าสุดนี้สาวแมทพูรณีเปิดใจในสตอรี่เศร้ารับคุยกันน้อยลงเพราะต่างคนต่างทาหนาทีค่ะก็ต้องบอกว่าถูกจับตามองเสมอนะคะไม่ว่าจะขยับทําอะไรก็ตามกลายไปที่ถูกพูดถึงกันอยู่เสมอเลยงานนี้เนี่ยทางด้านของพิธีกรเองก็สอบถามก็ไปทางด้านของหนุ่มสงการเลยค่ะว่าล่าสุดในความสัมพันธ์นเป็นอย่างไร เหมือนได้ยินมาไม่เคยได้คุยกัน คือถ้าไม่มีอะไรผมว่าเขาน่าจะบอกผมอีกอย่างช่วงนี้เราตาักคนตังยุ่งจริงๆนะผมก็เปิดร้านไอติมให้เขาผมทําทั้งหมดหาคนงานให้ซื้ออุปกรณ์ทั้งหมดให้เขาเข้ามาดูเรื่องการจัดร้านแต่ช่วงนี้เขาคงเหนื่อยครับหลังจากเป็นข่าวได้คุยกันไหมยังไม่ได้คุยเลยครับเพราะว่าไม่มีอะไรปกติดีตอนนี้ก็นั่งอยู่ด้วยกันครับส่วนธุรกิจในมือของสงการในหนุ่มวัย39ปีทายาทคนโตของไพวงผู้ที่บุกเบิกพื้นที่กว่า5,000ไร่ของอาณาจักรโบเน,นซ่าเขาใหญ่ ก็คือว่าท้าทายแบบไม่น้อยเลยทีเดียวไยวุกเองมีลูกกับพัสราเตชาลงค่ะภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมายชาย2หญิง2ก็คือสงการไพพันนีพัฒมมนและน้องชายคนเล็กคือภูผาซึ่งลูกๆทั้ง4นีนได้เข้ามารับช่วงบริหารธุรกิจอสังหาโรงแรมสงการได้เข้ามารับช่วงซึ่ง ต่อมาเองก็มาคุมธุรกิจบริษัทในฐานะลูกชายคนโตของตระกูลส่วนใหญ่ก็จะดูลงการสังหาริมทรัพย์ที่เกิดขึ้นใหม่ค่ะก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ทางทีมงานได้นํามาฝากค่ะ